ก็สำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นอัปเดต CPR ของปีนี้ที่เขาเพิ่ง launch ออกมาเมื่อวันที่ เก้า ที่ผ่านมานะครับ ของทาง ILCOR หรือว่าทาง International Liaison Committee of Resuscitation นะครับ ซึ่งทีมเนี้ยเขาจะเป็นทีมที่คอยรีวิว evidence เกี่ยวกับเรื่องการ CPR เวลาที่ AHA เขาออก guideline มา อย่างเช่นไอ้รอบที่ผ่านมาที่เขาอัปเดตรอบใหญ่ก็คือตอนปี สองพันยี่สิบ ILCOR เนี่ยก็จะเป็นทีมที่ไปทำ Systemic Review ไปทำการค้น evidence ว่าช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยมันมีใครที่ทำ paper ออกมาที่มันเกี่ยวกับการ CPR บ้าง เขาก็จะไปรวบรวมมาดูว่า เออโอเค paper ดูเข้าท่าไหม มีผลการวิจัยอะไรที่มันน่าสนใจ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะเปลี่ยน recommendation แล้วก็เป็นงานวิจัยที่มีความน่าเชื่อถือ อย่างเช่นเป็น อาร์ ซี ที เขาก็จะรวบรวมมา แล้วก็มาทำการรีวิว ซึ่งผมเข้าใจว่าเขาน่าจะทำปีละครั้งแล้วนะตอนนี้ก็คือเขาพยายามจะมี recommendation ใหม่ๆ ออกมาทุกปี แต่ว่าคิดว่า major update อย่างเช่นพวก algorithm อ่า tachy brady cardiac arrest เนี่ยผมก็ยังคิดว่าน่าจะเป็น ห้า ปีครั้งเหมือนเดิม อาจจะต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนของปีนี้ที่ออกมามันเป็นเหมือน additional เป็นแบบการเพิ่มเติมหรือการเปลี่ยนแปลงประเด็นเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ที่เขาทำออกมา ก็ทีนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เรามาเรามาดูกันเนาะ reference นะครับ ก็เป็นอันนี้ ILCOR Summary Statement นะครับ ตีพิมพ์ลงใน Circulation กับ Resuscitation นะครับ ก็เป็น International Consensus นะครับ เกี่ยวกับการ CPR นะครับ ที่เขาจะมีทั้งเรื่องของ Basic Life Support Advanced Life Support Pediatric นะครับ Neonatal จริงๆ มีเรื่อง Education เรื่อง Implementation นู่นนี่นั่นอะไรอีก แต่ว่าผมคงเอาประเด็นหลักๆ ที่มันเกี่ยวกับอ่า Emergency นะครับ ที่จะเอามา จะมี Basic Advanced นะครับ Pediatric แล้วก็ First Aid นะครับ ไม่ได้เอา Neonatal Resus เข้ามานะครับ เพราะว่าคือต้องยอมรับว่าผมห่างหายจากวงการนี้มานานมากแล้ว แล้วอยู่แต่กับเด็กโรคหัวใจ ผู้ใหญ่โรคหัวใจ อ่านแล้วงง แล้วก็หลาย ๆ ประเด็นคือเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าทำทำไมอ่ะผมผมยกตัวอย่างนี้แล้วกัน เขาเราเด็ก preterm เรากังวลในเรื่องของ hypothermia ใช่ไหม ก็คือเรากลัวว่าเด็กออกมาแล้วเนี่ยจะมีอุณหภูมิร่างกายที่มันต่ำเกินไปทำให้เด็กเนี่ยมีอันตราย มีbradycardia มีhypopnea หายใจช้า หยุดหายใจได้ เราก็ต้อง prevent แล้วมันก็ทำวิจัยเหมือนกับว่า เอ้ย ถ้าเกิดว่าเราทำอุณหภูมิห้องให้มันเกิน ยี่สิบสาม องศาเนี่ย มันจะลด hypothermia ได้ไหมเทียบกับอุณหภูมิห้องน้อยกว่า ยี่สิบ องศาแบบมันจะเทียบกันทำไมวะ ยี่สิบสาม มันก็ต้องอุ่นกว่า ยี่สิบ ดิ อะไรประมาณนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ได้เอามาก็คือเป็นพวก marker ในการ predict good neurological outcome คือต้องยอมรับว่าหนึ่งแหละมันมันเยอะแล้วหลายอันมันงง สอง คือด้วยความที่ผมเป็น อี อาร์ เนาะแล้วก็ผมคิดว่าสำหรับ จี พี สำหรับ อี พี สำหรับ Nurse ที่อ่าเป็น general practice หรือว่าอยู่ที่ อี อาร์ เนี่ยเราตัวเนี้ยมันมันอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์โดยตรงสักเท่าไหร่นัก คือโอเคมันอาจจะมีคนได้ใช้ แต่ไม่ใช่ผมละหนึ่งก็เลยแล้วก็มันมันค่อนข้างจะเข้าใจยากในหลายประเด็นแล้วมันก็เยอะ ผมก็ยอมรับว่าบางทีก็อ่านไม่ทันเนาะอันนี้ก็งานร้อน แต่ว่าอยากรีบมาเล่าให้ทุกคนฟัง ก็เลยพยายามจะหยิบเอาประเด็นสำคัญสำคัญ ก็เลยขออนุญาตมี disclaimer ตรงนี้ขึ้นมาไว้ก่อนนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ Basic Life Support นะครับว่าเขามีการรีวิวอะไรมาบ้างนะอ่าต้องบอกว่า paper เนี้ยลงเรื่อง drowning เยอะมากๆนะครับ เขาพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้าง เรื่องแรกที่เขาพูดเลยก็คือเรื่อง on boat resuscitation ก็คือการทำ chest compression บนเรือนะครับ ก็จริงๆมันก็ common sense นะ ผมว่าก็คือใครที่train มาแล้วคิดว่าทำได้ คิดว่าปลอดภัยที่จะ CPR บนเรือ ก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดคิดว่าไม่ปลอดภัยกับตัวเอง แล้วก็อาจจะไม่safe ต่อผู้ป่วย ก็ให้รอให้มาถึง dry land ก่อนค่อยทำนะครับ เช่นเดียวกันกับ ventilation assist ในน้ำนะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกคือเราอารมณ์เรา mouth mouth to mouth กันในน้ำอะระหว่างที่เรากำลังแบบไปช่วยช่วยเหลือเขาขึ้นมาจากน้ำอะแล้วเหมือนเฮ้ยคนไข้หยุดหายใจแล้ว ช่วยหายใจก่อนคือถ้าคุณทำเป็นทำได้ครับ ถ้าถ้าเกิดว่าทุกคนอยากเห็นภาพลองไป search ใน Google ดูว่าเป็น in in water ventilation assist ก็ได้ ก็เหมือนเดิมอารมณ์ประมาณว่าถ้าคิดว่าเฮ้ยมันมันไกลฝั่งมาก ๆ เลยอะแล้วเรา train มาแล้วเราเคยฝึกทำเราคิดว่าเราทำได้ ก็สามารถที่จะช่วยทำได้นะครับหลายคนยังไม่รู้เนาะว่าเฮ้ยระหว่างที่เราช่วยกันพาคนไข้ขึ้นมาจากน้ำอะมันช่วยหายใจได้ด้วยว่าเออมันทำได้นะ ประเด็นต่อมานะครับเป็นเรื่องของ เอ อี ดี ยังเหมือนเดิมก็คือจริงๆ แล้วเราก็อยากให้ใช้ เอ อี ดี ในทุกเคสอยู่แล้วนะครับ ที่เป็น out hospital cardiac arrest ไม่ว่าจะเป็น drowning หรือไม่ใช่ก็ตามอืม อย่างไรก็ตาม chest compression หรือว่า basic life support basic CPR เนี่ยก็ยังสำคัญที่สุดนะครับ ก็ทำไปก่อนจนกว่า เอ อี ดี จะมาถึงแล้วก็พร้อมใช้นะครับ ส่วนการทำ CPR สำหรับ lay rescuer หรือก็คือสำหรับคนทั่วไปให้เริ่มเป็น chest compression ได้เลย และถ้าเกิดว่าอยากทำเป็น chest compression only เป็น hand only CPR ได้ไหมสำหรับกรณีจมน้ำนะครับ คือเอาตามจริงเนี่ยเขาไม่แนะนำให้ทำเท่าไหร่นัก เพราะว่าคนจมน้ำอะ ventilation สำคัญ คือมันเราเรารู้อยู่แล้วอะคือเขาจมน้ำเขา hypoxia แน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ventilation assist ถึงสำคัญมากนะครับ ในข้อที่เป็น บี แอล เอส provider เนี่ยเขาก็เลยบอกว่า CPR เนี่ยควรจะช่วยหายใจก่อนเลย แล้วค่อยตามด้วย chest compression สำหรับ บี แอล เอส provider hand only CPR เนี่ยจะทำต่อเมื่อคิดว่า ventilation เนี่ยทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้เท่านั้นนะครับก็เหมือนเน้นย้ำให้เราเห็นความสำคัญว่า โอเคการช่วยหายใจเนี่ยสำคัญมากนะในคนที่จมน้ำต่อมานะครับ ในเรื่องของอ่า ventilation equipment นะครับ การช่วยหายใจถ้าเป็น lay rescuer เราก็แนะนำเป็น mouth to mouth นะครับ หรือว่าเป็น pocket mask เนี่ยมีใครมีใครเคยเห็นไหม คือมันจะคล้ายๆกับ มันจะคล้ายๆกับไอ้ไอ้ตัวแมสที่เราใส่ครอบของเวลาเราบีบ Ambu อะแต่ว่าเราจะแบบเป่าเป่าใส่อันนั้นนะครับ หรือว่ามันอาจจะมีแต่ละรุ่นมันอาจจะมีการแตกต่างกันเล็กน้อย หรือบางอันอาจจะเป็นแค่แบบ barrier เป็นเหมือนกระดาษหรือเป็นพลาสติกที่เหมือนไม่ให้ปากเราประกบกันโดยตรงสำหรับใครที่แบบอาจจะไม่สะดวกใจในการทำ ส่วน บี แอล เอส provider ถ้าเกิดว่า train มานะครับ ก็สามารถที่จะใช้เป็น bag mask ventilation หรือก็คือ ambu bag ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยแหละใช้ได้นะครับ ออกซิเจนก็ในกรณีที่จมน้ำอันนี้ก็คือจมน้ำ arrest นะ เราก็ยังแนะนำให้เป็นความเข้มข้นสูงที่สุดเท่าที่จะให้ได้ในตอนนั้นนะครับ แม้ว่ายุคนี้จะเป็นยุคที่เรากลัวเรื่องของออกซิเจน toxicity มากก็ตาม แต่ว่าในขณะที่ cardiac arrest เนี่ยยังไม่มี evidence ไหนมาตีตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนหรือ high concentration ออกซิเจนลงไปได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าขึ้นแล้วก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งของ Basic Life Support นะครับ ก็คือเรื่องของ Rescuer ที่ใส่ พี พี อี เนื่องจากว่าด้วยความที่เป็นยุคโควิดที่ผ่านมานะครับ แล้วหลายครั้งที่เราได้ใส่ Full พี พี อี แล้วก็ไปทำ CPR เขาก็เลยแบบ เฮ้ย แสดงความกังวลนิดนึงว่าเราเป็นห่วง Rescuer นะ อันเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ recommendation เพื่อคนไข้ อันเนี้ยเป็น recommendation เพื่อพวกเรา เพื่อคนที่อยู่หน้างานที่เป็นผู้ช่วยเหลือ เขาก็บอกว่าเราระวังนะ เราต้อง monitor fatigueness นะ เราต้อง monitor ความเมื่อยล้า เพราะว่า กลุ่ม rescuer ที่ทำที่ใส่ชุด พี พี อี เนี่ยมันแน่นอนแหละ มันทั้งร้อน มันทั้งอับ มันจะเหนื่อยง่ายกว่าปกตินะครับ แต่อันนี้เป็น good practice statement นะ หมายความว่าไม่ได้มี evidence อะไรรองรับนะครับ เขาก็ suggest ว่าให้เพิ่มการเฝ้าระวังในเรื่องของความเมื่อยล้าในผู้ช่วยเหลือที่ใส่ พี พี อี เขามีการไปรวบรวมดูการศึกษามาด้วยนะว่าเวลาใส่ พี พี อี กับไม่ใส่ พี พี อี เนี่ย การทำ Basic Life Support การทำ High Quality CPR เนี่ย มีความแตกต่างกันไหมนะซึ่งก็จำนวน paper ก็ประมาณนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับ ผมสรุปสั้นๆ แล้วกันว่าไม่มีนัยยะสำคัญสำหรับการทำ High Quality CPR นะ ก็คือสำหรับพวกเราที่ถูก train มาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ ไม่ได้ Impact ต่อคุณภาพในการทำ High Quality CPR นะครับ ทุกอัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซี ไอ ก็คือคร่อมศูนย์หมด อาจจะมีปัญหาเรื่อง hand off time ที่ความแตกต่างเนี่ยอาจจะมากกว่ากันหน่อยก็คือเราใส่ชุด พี พี อี มันอาจจะขยับลำบาก hand off time อาจจะมีการความแตกต่างกันบ้างนิดนึง แต่ว่าไม่ได้มากแล้วก็ยังคร่อมศูนย์อยู่ ทีนี้ก็ fatigue ก็แตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้ว Visual Analog Scale นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก สองจุดเจ็ด นะครับ แต่ก็เป็น observational study นะครับ Scope Review นะครับ เรื่องแห่งอนาคตก็คือ Drone Delivery เอ อี ดี นะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบดูคอนเทนต์เกี่ยวกับ tech ผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูคอนเทนต์พวกเนี้ย เราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มันมีคนที่เขาทำเกี่ยวกับ Drone Delivery ต่างๆ ในต่างประเทศที่เราเห็นค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นบางที่มีส่งยานะ ส่งยาไปที่พื้นที่ห่างไกลนะครับ มีการส่งพัสดุส่งของกินบ้าง แล้วก็ส่ง เอ อี ดี เนี่ยก็เป็นโปรเจกต์ที่เราเห็นมาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จริงๆมันมันยัง limit evidence อยู่นะครับ ยังไม่ได้มี paper ที่ออกมาชัดเจนว่าโอเคการที่มี drone delivery เอ อี ดี เนี่ย activate เสร็จปุ๊บ มีโดรนบินไปนำส่ง เอ อี ดี ไปถึงที่ มันจะดีกว่าการที่แบบมีคนวิ่งไปเอาหรือว่าตามทีมเอาไหมอ่าอันนี้ยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติม แต่ว่าผมก็คิดว่ามันเป็นประเด็นที่ดูดูว้าวดี ดูดูไฮเทคดี แต่ว่าพอเอามาทำจริงจะ work ไหม ผมคิดว่ามันอาจจะใช้ได้ดีในแง่ของพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลที่อาจจะไม่สะดวกหรือว่า เอ อี ดี น้อยอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบในในประเทศที่เขามี Public Access เอ อี ดี ที่ค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ย ไอ้ Drone Delivery เนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็ในตัว Scope Review เนี่ยก็คือทาง ILCOR เขาก็จะไป เหมือนเหมือนไปลองไปลองดูอะว่าโอเค ในเรื่องเนี้ยมันมี Data ประมาณไหนบ้าง ถ้าเกิดว่ามันควรค่าแก่การไปหารีวิวเขาก็จะไปทำ systemic review หรือ meta analysis แต่ว่าประเด็นเนี้ยเขาคิดว่ามันยังมี Data ที่ไม่เพียงพอที่จะไปทำต่อมานะครับ เข้าสู่ Advanced Life Support หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ACLS อัปเดตอะไรบ้าง มีอะไรที่จะเปลี่ยน practice เราหรือเปล่า dose adenosine เปลี่ยนไหม dose shock เปลี่ยนไหม ผมบอกเลยว่าไม่มีนะครับ ไม่มี เรื่องแรกนะครับ eCPR หรือ ECMO CPR นั่นเองนะ ตอนนี้ในประเทศเราเนี่ยตามโรงพยาบาลใหญ่ๆ โดยเฉพาะโรงเรียนแพทย์นะครับ ก็เริ่มทำกันมากขึ้นนะครับ แต่ว่าต้องต้องบอกว่า outcome เท่าที่ทราบมา เท่าที่เคยคุยกับอาจารย์ที่เขาทำเรื่องนี้มา outcome อาจจะยังไม่ได้ดีเท่าที่ควรจะเป็น ก็อาจจะติดปัญหาหลายอย่างครับ เพราะว่าบุคลากรของเราก็ไม่เพียงพอเนาะ หลายๆ คนอาจจะไม่ทราบ แต่ว่า ECMO การที่เราจะต่อ ECMO สักเครื่องหนึ่งเนี่ย มันต้องใช้คนเยอะมาก โดยเฉพาะเราคือเวลาเราแทงตัว cannulation ตัวสาย ECMO อะครับ มันจะมีทั้งเทคนิคที่เป็นแบบ percutaneous ซึ่งถ้าเป็น percutaneous เนี่ย หมอ cardio หรือหมอ critical care สามารถทำได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันแทง percutaneous ไม่ได้ มันต้อง open พอ open ปุ๊บ มันต้องเป็น ซี วี ที surgeon ในการที่จะทำนะซึ่งเราก็รู้ว่าหมอ ซี วี ที บ้านเราอะยุ่งมากเหนื่อยมากเนาะ การที่แบบอยู่ๆ เราจะโทรตาม ECMO CPR ก็แล้วให้เขารีบมาภายใน ห้า นาทีหรืออะไรเงี้ยครับ มันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากในบ้านเรานะครับ แล้วอีกคนหนึ่งที่เรายังรู้จักกันน้อยอยู่ ก็คือทีมที่เราเรียกว่า perfusionist นะครับ perfusionist คือใครนะครับ perfusionist ก็คือคนที่คอยคุมเครื่อง ECMO หรือว่าคนที่คอยคุมเครื่อง heart lung machine ในห้อง โอ อาร์ เวลาที่เราผ่าตัดหัวใจ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายๆ คนไม่รู้จักว่าเรามีเรามีบุคลากรสายนี้อยู่ด้วยนะครับ คนที่จะคอยควบคุมเครื่องทุกอย่างคือ perfusionist เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา activate ECMO CPR เราต้องการใครบ้าง cardiologist ซี วี ที surgeon perfusionist นะครับ หรือบางคนถ้าเกิดว่าไม่มี cardiologist อาจจะแทนที่ด้วย critical care physician นะครับ แล้วก็ circulate nurse แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ environment ในการทำ ซึ่งเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ย ก็พบว่าจริง ๆ แล้วที่ที่เหมาะสมที่สุดเนี่ย มักจะเป็น Cath Lab เพราะว่า Cath Lab เนี่ยอุปกรณ์ค่อนข้างพร้อมนะครับ มันมี C-arm ที่ใช้ fluoro ดูตำแหน่งของอุปกรณ์ต่างๆ ได้ด้วย แล้วก็ทำ cath ไปพร้อมกันได้อะไรพวกนี้ครับ มันก็ใน Cath Lab ก็เลยจะเป็น ideal environment ในการทำ ซึ่ง ECPR ส่วนใหญ่เราก็มักจะจบที่ ER มันก็เลยผมก็เลยไม่แน่ใจนะว่ามันอาจจะ effect ต่อ outcome หรือเปล่า Recommendation เดิมนะครับ เขาให้เป็น very low certainty of evidence ทั้ง out hos และก็ in hos นะครับ ทีเนี้ยของปีเนี้ยเขาแยกกัน เหมือนอย่างที่ผมบอกอะคือเหมือนมันว่างอะมีอะไรที่มันรวมๆกันมาก็คือจับแยก เออ พออ่า recommendation ของรอบก่อนรวมกันเลยว่า ECPR may consider สำหรับคนไข้ที่ conventional CPR ไม่สำเร็จ ปีนี้จับแยกย่อหน้าหนึ่ง out hos ย่อหน้าหนึ่ง in hos แล้วก็เหมือนก๊อปประโยคเดิมมา แต่เปลี่ยนจากตัว O เป็นตัว I แค่นั้นเลย แล้วก็ level of evidence ต่างกัน นิดเดียวนะครับสำหรับ out hospital ก็คือมันแสดงให้เราเห็นอะไร มันแสดงให้เราเห็นว่า ECPR เนี่ยเรามี Data ของ out hospital cardiac arrest ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้จาก very low certainty of evidence เนี่ยถูก up มาเป็น low ในขณะที่ in hos เนี่ยยังน้อยอยู่ ถ้าให้ผมเดาเนี่ยอาจจะเพราะว่า in hos เนี่ยเรามักจะรู้ cause ค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่า out hos อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับหมอ ER อย่างเราก็คือการทำ double sequential external defibrillation ใน refractory shockable rhythm ซึ่งเราเคยทำคอนเทนต์เรื่องนี้กันไปแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย recommendation ยังเป็นของปี สองพันยี่สิบ อยู่ก็คือเขาบอกว่า against routine use นะครับอ่าไม่แนะนำให้ใช้เป็น routine นะครับ เพราะว่ายัง evidence เนี่ยยังไม่ชัดเจน พอเราเริ่มมี paper เยอะขึ้นนะครับ เขาก็บอกว่าเรา up level ก็คือ dual หรือ double sequential defibrillation strategy หรือ vector change defibrillation สามารถทำได้นะครับในผู้ใหญ่ที่มี cardiac arrest ที่เป็น VF หรือว่า pulseless VT หลังจากที่เราทำ single defibrillation ไปแล้วตั้งแต่ สาม ครั้งขึ้นไป แล้วยัง CPR ไม่สำเร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ผมว่าก็แสดงว่าการทำ double sequential เนี่ยได้รับการยอมรับแล้วก็มี evidence support ที่มากขึ้น รวมไปถึงการทำ vector change ด้วย ถ้าเกิดว่าอยากทำเป็น double sequential defibrillation เนี่ย ก็คือให้ให้ทำแบบใน study ที่เขาทำก็คือให้ใช้คนคนเดียวนะครับ กดทีละเครื่องโดยที่มี interval ประมาณเกือบเกือบหนึ่งวินาที เรื่องต่อมานะครับ การให้routine แคลเซียมในเคสที่มี cardiac arrest นะครับอันนี้เป็น systemic review systematic review นะครับ ซึ่ง recommendation ล่าสุดที่เขาออกมาเนี่ยก็คือปี สองพันสิบ ที่เขาบอกว่าไม่แนะนำให้ให้แคลเซียมเป็น routine ไม่ว่าจะเป็นใน in hos หรือ out hos นะครับ คือตอนนั้นเนี่ย paper ที่เขาทำเนี่ยอารมณ์ว่าคุณจะให้แคลเซียมหรือไม่ให้แคลเซียม ก็ outcome ไม่ต่างกัน อาร์ โอ เอส ซี ไม่ต่างกัน Survival ไม่ต่างกัน ก็เลยโอเคไม่แนะนำ ทีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เหมือน recommendation เขาค่อนข้างจะรุนแรงขึ้นนะคำว่า not recommend เนี่ยมันดูแบบเบาๆอะเราไม่แนะนำนะ แต่อารมณ์ประมาณว่าถ้ามึงอยากให้ก็ให้ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าพอปีเนี้ย สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเขาบอกเลยว่าเรา against เราต่อต้านการให้ routine แคลเซียมใน out hos เป็น strong recommendation นะครับ ส่วนใน in hos ก็ suggest against นะครับ ลงลงมานิดนึง เพราะว่า evidence เนี่ยต่ำกว่า ทีนี้ทำไมเขาถึงออกตัวแรงขนาดนี้ ก็คือแน่นอนเขาไปทำ systematic review มา เขาไป review paper มาใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเจอว่า เออ มันมีอยู่สาม paper เนี่ยแหละที่ดูเป็น อาร์ ซี ที แล้วก็ดูแบบดูดูน่าเชื่อถือ แล้วปรากฏว่ามันมี trial หนึ่งที่เขาทำไออันล่างสุดนะครับ Valentin ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ล่าสุด ไอ้สองอันสองอันข้างบนเนี่ยก็คือเก่ามากแล้วเนาะ หนึ่งเก้าแปดห้า แต่พอมาอันล่าสุดนะครับ study เนี้ยถูก terminate ก่อนที่จะถึงเป้า เพราะอะไร เพราะว่าเขาเจอว่าให้routine แคลเซียมแล้วอ่ะ มัน อาร์ โอ เอส ซี ลดลง Survival ลดลง Favorable Outcome ลดลง เขาก็เลยหยุดการศึกษาไปก่อน ก่อนที่จะสิ้นสุดตามเป้าหมาย เพราะว่ามันเริ่มมีหลักฐานว่าการให้แคลเซียมเป็น routine เนี่ย มีโอกาสที่จะ do harm คนไข้ แล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ อาร์ โอ เอส ซี น้อยลง Survival น้อยลงนะครับ อันนี้ผมว่าสำคัญนะ เพราะว่ามันอารมณ์เหมือนกับว่าหลาย ๆ ครั้งเนาะเราก็เหมือนกับ CPR อยู่แล้วไม่มีอะไรจะเสีย มีอะไรก็ประเคนให้ทุกอย่างนะครับ แต่ทีนี้ต้องระวังว่าถ้าคนไข้ไม่ได้มี evidence อะไรที่สงสัยในเรื่องของ hyperkalemia อ่ะไม่ได้มีประวัติไตวาย หรือว่า EKG เป็น shockable rhythm อะไรพวกนี้ครับ อาจจะต้องมาดูอีกทีนึงว่า เอ๊ะ มันเหมือน hyper K จริงไหม น่าให้แคลเซียมจริงไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเคสไหนชัดนะครับ ผมยังคิดว่าแคลเซียมเนี่ย หรือว่าสงสัยมาก ๆ ก็ควรให้ เพราะว่าการให้แคลเซียม ผมอาจจะพูดหลายครั้งแล้ว แต่ว่าผมก็ยังพูดอีกว่าจากประสบการณ์ของผมเอง ผมเคยเจอคนไข้ arrest แล้วทำ Basic Life Support บวกกับให้แคลเซียม โดยที่ไม่ได้ให้อะดรีนาลีนเลยนะครับ ให้แคลเซียม ไป สอง รอบแล้วคนไข้ R O S C โดยที่ยังไม่ได้อะดรีนาลีนสักแอมป์ในคนไข้ที่เป็น Hyper K arrest เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันมีประโยชน์ไหม ถ้าเกิดว่าคนไข้เป็น Hyper K จริง มันมีประโยชน์มากในการช่วยให้คนไข้ R O S C นะครับ แต่ว่าก็ระวังว่าถ้าเกิดคนไข้มันดูแบบไม่เหมือนจริงๆอ่ะก็ไม่ต้องไปให้ประมาณนี้ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ Pediatric Life Support มีอะไรใหม่บ้าง มีเรื่องเดียวนะครับก็คือเรื่อง recommendation ของการทำ E C P R ในเด็กนะครับเป็น systematic review เช่นเดียวกันนะครับ ก็เขาก็บอกว่าถ้า E C P R เนี่ยคงต้องเลือกดีๆนะ เป็น selected intervention นะครับในเด็กแล้วก็ infant ที่อ่าต้องเป็นคนที่เฉพาะจริงๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นโรคหัวใจนะครับที่น่าจะได้ประโยชน์ แล้วก็ evidence เนี่ยเป็น in horse นะครับไม่ใช่ out horse out horse เนี่ย evidence ผู้ใหญ่เยอะกว่า แต่ว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ย in horse มี evidence มากกว่านะครับ แล้วก็เป็น selected population เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราพูดโดยรวมๆ ทั่วๆ ไปเนี่ย เด็ก arrest อะหลักๆ มักจะเป็น hypoxia arrest มากกว่านะครับ จมน้ำก็มาอันดับอันดับต้นๆเนาะ เด็กจมน้ำหรือว่า pneumonia นะครับ หรือโรคเกี่ยวกับ respiratory tract ทั้งหลายนะครับ มักทำให้เด็ก arrest ได้ง่ายกว่า ทีนี้เรื่องสุดท้ายที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นประเด็นในเรื่องของ first aid นะครับ การปฐมพยาบาล ซึ่งอันเนี้ยผมว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราโดยตรง เพราะว่าเราเป็นอ่า healthcare provider เรา at least เราก็คือข้ามไป basic life support แล้วใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยผมคิดว่ามันมีประเด็นในเรื่องของการที่เราจะเอาไปให้ความรู้กับคนไข้แล้วก็ญาติคนไข้ได้ Pulse oximetry นะครับ การใช้ในแง่ของ first aid setting เป็น scope review ทำไมถึงต้องมา mention เรื่อง pulse oximetry แน่นอนครับโควิด สิบเก้า เพราะว่าพอยุคโควิดมากลายเป็นว่าหลายๆคนน่ะมี pulse oximeter ติดบ้านใช่ไหมครับ หนีบนิ้วอ่ะสั่งจากจีนมาใช่ไหมอันไม่กี่ตังค์ทิ้งไว้บ้าน เอาไว้มอนิเตอร์ ox sat เวลาที่แบบพ่อแม่ไม่สบายเนาะบางทีเราก็แบบกลับบ้านไม่ได้อะเออตามสไตล์หมอพยาบาลประเทศไทย สิ่งสำคัญที่เขาเน้นย้ำเลยคือคุณต้องเข้าใจในเครื่องมือ แล้วก็ต้องเข้าใจข้อจำกัดของเครื่องมือที่ใช้นะครับ ว่าไอ้ตัวที่เราใช้อยู่อ่ะมันบอกอะไรได้บ้าง ความแม่นยำมันมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะแต่อันเนี้ยเป็น good practice statement ก็คือไม่ได้มี evidence อะไรรองรับนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้างที่เราควรจะต้องเข้าใจข้อจำกัดของมัน อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าช็อกแล้วมือเท้าเย็น distal perfusion ไม่ดี pulse oximetry ก็จะทำงานได้ไม่ตรง ถูกไหมครับ มือเท้าเย็นเจี๊ยบ cap refill delay บางทีเครื่องจับ sat ก็จับไม่ขึ้น อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่ง หรือว่าบางคนอ่าแม่บ้านชอบทาเล็บ อันนี้ก็ end game ไป เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อจำกัดหนึ่งที่เราจะเข้าใจคือถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าเราต้องพึงระวังไว้ด้วยว่าถ้าเกิดว่ามันมันออกมาแล้วมันแบบ sat drop คุณต้องดูให้เรียบร้อยนะว่าโอเค มันมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ทำให้เครื่องมันอาจจะอ่านไม่แม่นหรือเปล่า อันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับ แล้วก็อย่าให้ความสำคัญมันมากเกินไปกว่า physical examination นะครับ ยังไงก็ตามการตรวจร่างกายด้วยตาด้วยหูด้วยมือเรา ก็ยังสำคัญเสมอนะครับ เป็น good practice statement นะครับ ถ้าเกิดว่า first aid provider นะครับ ได้รับการฝึกให้ใช้ออกซิเจนด้วย แล้วคนไข้เนี่ยรู้ว่าเป็น ซี โอ พี ดี ก็ให้ monitor sat ที่ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบสอง นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ ขออนุญาตข้ามไป Recognition of anaphylaxis นะครับ scope review มันก็มีเหมือนกับมีประเด็นว่า เฮ้ย first aid provider อ่ะ มันต้อง มันต้องรู้หรือเปล่าว่าแบบเนี่ยเคสไหนดูเป็น anaphylaxis ต้อง detect ได้หรือเปล่า ก็เลยมีการไปรีวิวมา แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยน recommendation ครับ คือเราเราเองอันเนี้ยเราก็ต้องบอกตัวเองด้วยว่าเราอย่าไปคาดหวังให้ first aid provider เขา detect ตัว anaphylaxis ได้นะครับอ่ะมันเหมือนกับว่ามันมีมันมี potential ที่จะผิดพลาดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นน่ะไม่ได้ไม่ได้ถูก train มา ไม่ได้เคยเจอเคสมามากพอ ไม่ควรจะไปคาดหวังให้เขา diag anaphylaxis ได้นะครับ โอกาสผิดพลาดสูง แล้วความผิดพลาดมันก็จะนำไปสู่การ do harm คนไข้นะครับ อันนี้ก็เลยไม่ได้เปลี่ยน recommendation เรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องสุดท้ายก็คือ potential harm from bronchodilator administration ก็คือเขาก็กลัวแหละว่าบางที first aid provider เนี่ยไปแล้วเหมือนให้คนไข้เหนื่อยๆ ให้ bronchodilator ไปเลย มันจะ do harm คนไข้ไหม การให้แล้วทำให้คนไข้มี tachycardia อะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ ก็เขาก็ยังยืนยันว่าโอเค ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่าเจอว่าคนที่เป็น asthma มีอาการแบบหายใจลำบากนะ first aid provider เนี่ยสามารถช่วยในการให้ bronchodilator ได้นะครับ ยังถือว่ามีความปลอดภัยอยู่ หมดสั้นไหม สั้นมากนะ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นไลฟ์ที่สั้นที่สุดของผมแล้ววันนี้
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ